ไม่กินก็ไม่ต้องทำลายก็ได้นะ
ไม่มีใครสั่งใครสอนลี่ไง
อย่าพูดจาแบบนี้กับลูกค้าสิลูก
พวกฉันต่ำพวกปาก
อายนักเหรอว่ามีแม่กับพี่ชายอ่ะขายของข้างถนน รับอะไรดีคะหนู
ว้าว แตงโมสีแดงแดง น่ากินจังเลยนะ อุ๊ย ขอโทษ
นี่คุณ ไม่กินก็ไม่ต้องทำลายก็ได้นะจ่ายค่าเสียหายมาเลย
นี่ ไม่มีใครสั่งใครสอนลี่ไงพูดจากับลูกค้าอย่างนี้ได้ไง
พงษ์อย่าพูดจาแบบนี้กับลูกค้าสิลูก <laughs> ต้องขอโทษพวกคุณทุกคนด้วยนะคะ
ป้า นี่ป้าไม่เกี่ยวนะ ป้ารู้ไหม ว่าพ่อฉันเป็นใคร พ่อของฉันเป็นเจ้าของที่ที่นี่
และอีกอย่าง แค่ฉันดีดนิ้ววับเดียวแผงลอยของพวกแกก็หายไปหมดละ
ธรรมดาแหละ พวกคนเลวอ่ะ ชอบรังแกคนอื่น
แกว่าใครเลว แกนั่นแหละ พวกฉันต่ำ
เอานี่ยายหลิว แกไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเลยเหรอ
เอ้า ก็สิ่งที่ฉันอยากพูด พวกแกสองคนอ่ะก็พูดหมดแล้ว งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปกันเถอะพวกแกอย่าไปสนใจพวกคนจนเลย
นี่พวกแก กลับมาจ่ายค่าเสียหายก่อนนะ
ไม่เอาหน้าพอแล้วพงษ์ไปช่วยแม่เก็บของดีกว่าลูกไป
ครับแม่
ใช่ สนุกมากเลยเมื่อกี้อ่ะ
พวกแก พอดีว่าฉันลืมมือถืออ่ะเดี๋ยวฉันไปเอาก่อนนะ
อ๋อโอเค โอเค งั้นเดี๋ยวพวกฉันไปรอที่รถแล้วกันนะ
จ้ะเดี๋ยวฉัน
รีบตามมาล่ะ
ได้ตามไปนะ จ้า เป็นไงบ้าง
นี่แกยังจำพี่กับแม่ได้อยู่เหรอ ฉันนึกว่าแก ลืมพวกเราไปซะละ
ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่ามาขายของที่นี่
ใช่ พวกเราผิดเอง แต่แกนี่มัน
หุบปาก นี่ฉันเป็นห่วงหรอกนะถึงกลับมาดูเนี่ย แต่ดูคำพูดพี่สิ
หลิว แต่สิ่งที่หลิวทำกับแม่กับพี่พงษ์อ่ะมันก็เกินไปนะ ทำเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้ากัน ทำไม อายนักเหรอที่จะให้เพื่อนรู้ว่ามีแม่กับพี่ชายอ่ะขายของข้างถนน
แม่ ลิวบอกแม่กี่ครั้งแล้ว ว่าอย่ามาขายของที่นี่
ต่อให้แกโกหกคนอื่นยังไง แต่สุดท้ายแล้วแกก็หนีความจริงไม่พ้น ว่าเราอ่ะมันสายเลือดเดียวกัน
ก็ใช่ แล้วไง
ไม่ใช่เพราะขายของข้างทางหรอกเหรอ แม่ถึงมีเงินค่าเทอมส่งเสียให้หลิวกับพี่พงษ์อะได้เรียนได้
นี่แม่ต้องการให้หลิวพูดคำว่าขอบคุณแม่งั้นเหรอ แม่ มันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของแม่อยู่แล้ว แม่รู้ไหม แม่กับพี่พงษ์อ่ะ กำลังทำให้ชีวิตหนูพัง
ไม่เป็นไรนะครับแม่ ปล่อยน้องเขาไปเถอะ
นี่บ้านเธอเหรอหลิว
ใช่จ้าจอดตรงนี้เลย
โอเค
ขอบคุณนะที่มาส่ง
เออหลิว พอดีว่าฉันรู้สึกปวดฉี่อ่ะ ขอเข้าห้องน้ำบ้านเธอหน่อยได้ไหม
พอดีว่าต่อเติมบ้านอยู่น่ะ อีกอย่างวันนี้ก็ต่อเติมห้องน้ำพอดีอ่ะ นี่เธออดทนหน่อยนะ
โอเคจ้ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกอย่างบ้านเธอก็อยู่ใกล้ๆนี่เองบ๊ายบายจ้า
โอเคบ๊ายบาย
ไปจ้า
แล้วนี่เราจะวนรถกลับมาบ้านยายหลิวอีกทำไมเนี่ย
ก็มาจับผิดมันนะสิ
เฮ้ย เดี๋ยวจอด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  นั่นมันยายหลิวไม่ใช่หรอ
ก็ใช่อะสิ มันอะโกหกเรามาตลอดเลยนะ
นี่อย่าบอกนะว่ามันหลอกเราไปเป็นปีๆเลยอะ
ใช่
อ้าวพีทแพรพลอย
โอ้โห นี่บ้านเธอหรูหราจริงเลยนะ
นี่ไม่ใช่บ้านฉัน ฉันอธิบายได้
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ดูสภาพแล้ว เก่าซ้อมซ้อมาก
เธอไม่ต้องพูดเลยละ พวกเรารู้ความจริงกันหมดแล้ว
พีทนี่ไม่ใช่บ้านของฉัน ฉันมาช่วยพวกคนจนมาเปิดประตูบ้านเฉยๆ อีกอย่างพวกเธอสองคนก็รู้นี่ว่าฉันอะชอบทำบุญ
พอได้ละ นี่แกยังจะแถอีกเหรอ
ฉันนะ ซึ้งใจในความดีของแกจริงเลย
นี่พวกเธอมาที่บ้านฉันทำไม
นี่อย่าบอกนะว่า แม่ค้าข้างถนนคนนี้คือแม่ของเธออะ
คือ
ใช่ ฉันเป็นแม่ของหลิว พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วฉันก็ภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่ ได้ขายของข้างถนน จบไหม
นี่ป้า พูดอะไรของป้าเนี่ย ฉันอะไม่มีแม่อย่างป้าหรอกนะ อ๋อ นี่หิวจนเพี้ยนใช่ไหม
ฟังนะ แถวนี้มีคนบ้าอยู่สองคน คือพวกเธอสองคนไง ไม่ทราบว่ามาก่อกวนคนอื่นถึงที่บ้านทำไม
นี่พวกแกกล้าเรียกสิ่งนี้ว่าบ้านเหรอ รังหนูยังจะใหญ่กว่านี้ซะอีก
พีท ฉันอธิบายได้นะ ฟังฉันนะ พลอยนะ
ต่อไปเนี้ยที่มหาลัยอ่ะ แกก็ไม่ต้องมาคุยหรือมายุ่งกับพวกฉันอีก ฉันไม่อยากยุ่งกับคนชนชั้นล่างแบบนี้ พีทไปกันเถอะ
ไป
พีท
อ้อเดี๋ยว ต่อไปเนี้ย ทุกคนเขาจะได้รู้ ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอ มันเป็นใคร
พีทอย่านะ อย่าถ่าย พีท
ไปกันเถอะ
ฉันอธิบายได้นะ พีทแพรพลอย
หลิวลูก หลิวจะไปไหนลูกกลับมาก่อนนะลูกนะ
แม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปตามน้องเองครับ
นี่เน ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้อะ
ผมรู้ความจริงหมดแล้ว
แล้วไงอะเน ฉันก็ยังเป็นฉัน ที่รักคุณไง
หลิว ผมไม่คบกับคนจนๆอย่างคุณหรอกนะ
แต่ฉันรักคุณมากนะ
นี่ ผู้ชายเขาไม่เอาละ ยังจะมาหน้าด้านอยู่อีก ไปได้ละ ไป
นั่นมันหลิวนี่ หลิว นี่มันเกิดอะไรขึ้น
หลิวเห็นเนกับพีทเขาอยู่ด้วยกัน พีทไม่ใช่เพื่อนแท้ของหลิว และไม่มีใครจริงใจกับหลิวเลยอ่ะ
หลิว แต่ครอบครัวของเราก็ไม่เคยหักหลังหลิวเลยนะ อีกอย่าง ครอบครัวของเราก็ไม่เคยต้องการอะไรจากหลิว พี่และแม่พร้อมจะอยู่เคียงข้างหลิวเสมอนะ
ค่ะ หลิวขอโทษนะพี่
ไม่ต้องเศร้าหรอก ยังไงหลิวก็มีพี่กับแม่อยู่ข้างๆนะ
ค่ะ